สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ฟังจากปากแม่ใบพ่อแมน มาแล้วฟังกันชัดๆจากปากใบเตยดีเจแมน กรณีคดีใหญ่ Forex ทรีดี สืบเนื่องจากประเด็นที่ใบเตยสุธีวรรณกุญชรและดีเจแมนพัฒนพลกุญชรณอยุธยา ดี เอส ไอ เตรียมดำเนินคดีตามคำแนะนำอัยการ ฟ้องเพิ่มคดี Forex ทรีดี ท่ามกลางหลายคนต่างจับตามองเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยล่าสุดวันนี้ ยี่สิบ สิงหาคม หกห้า ทางด้านใบเตยดีเจแมนได้อัดคลิปชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น ใบเตยได้บอกว่าอยากจะมาพูดคุยปัญหาที่เกิดขึ้นในเมื่อวาน เห็นข่าวพร้อมทุกคนตั้งแต่เห็นข่าวในกรณีแรก สิบเก้า คน และเมื่อวานก็มีชื่อเรา สิบหก คนต่อมา บอกก่อนว่าแม่พ่อแมนไม่ได้โดนรวบไม่ได้มีการสั่งฟ้องมาถึงเราสองคน สิ่งที่ถูกต้อง ถ้าใครอ่านข่าวจากท่านโฆษกวานนี้ คือจะมีการเรียกสอบสวนเพิ่ม ขอข้อมูลเพิ่มเติมจาก สิบสี่ คน ที่อัยการลิสต์รายชื่อเพิ่มขึ้นมา แต่เหมือนมีชื่อเราสองคนตามที่ข่าวเขียน เราสองคนยินดีมาก ตอนนี้เป็นขั้นตอนที่อัยการเตรียมส่งเรื่องมาถึงเรา นอกจากนี้ดีเจแมนได้บอกอีกว่าอยากจะบอกตรงนี้ให้จบตรงนี้เลยว่า ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเรา ใบเตยบอกอีกว่า ตัวพี่แมนก็ชัดเจนดีว่าไม่ได้เป็นแม่ข่าย ไม่เคยเชิญชวนคน ไม่มีชื่อในบริษัท Forex ทรีดี เลย ดีเจแมนย้ำว่าไม่มีเลยกล้าพูดมาก วันนี้เหมือนอยากจะยกภูเขาออกจากอกระดับหนึ่ง ถ้า ดี เอส ไอ เรียกเราก็ยินดีไปแสดงความบริสุทธิ์ ใบเตยบอกต่อว่าเรายินดีนำหลักฐานเส้นทางการเงิน หรือทุกอย่างให้กับทางอัยการหรือ ดี เอส ไอ พิสูจน์ตรงนี้อีกครั้ง ดีเจแมนบอกต่อว่าถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไร ผมพอจะรู้อะไรรู้จักอะไร ใครที่ทำอะไรในนั้น บางคนผมสามารถรู้ได้หมด ช่วย ดี เอส ไอ และอัยการได้เต็มที่ คดีนี้มันใหญ่จริงๆ เข้าใจ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ